ปวดตาข้างเดียวหรือปวดกระบอกตาอาจจะเป็นโรคใดโรคหนึ่งที่เราไม่ทราบก็ได้นะคะ หลายคนมีอาการปวดตาข้างเดียวหรือปวดกระบอกตามาตลอดเลย แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรก็มาถามพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาหาคำตอบมาให้แล้ว เรามาฟังดูซิว่าอาการปวดตาข้างเดียวหรือปวดกระบอกตาเนี่ย มันมีความผิดปกติอะไรที่เราจะต้องรีบรักษาตามพี่ปลามาเลยนะคะ อาการปวดกระบอกตาหรือปวดตาข้างเดียว เป็นสิ่งที่หลายคนเจอบ่อยมากเลย แล้วก็มักจะสงสัยว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของเราหรือไม่ วันนี้เรามาดูเลยนะคะ อาการปวดตาข้างเดียวหรือปวดกระบอกตาอาจจะเป็นโรคอะไรได้บ้าง ข้อที่ 1 ฝีเปลือกตาหรือตากุ้งยิงระยะเริ่มต้นเลยค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราปวดตาเพียงข้างใดข้างหนึ่ง แต่ไม่มีอาการตาพร่าตามัว ยังมองเห็นได้ชัดเจน ให้ลองเอานิ้วนะคะ มากดเบาๆบนเปลือกตาบนหรือล่างของตาที่ข้างที่ปวด ถ้าเจ็บมากๆก็ให้เราสงสัยไว้ก่อนเลยว่า อาจจะมีฝีที่เปลือกตาหรือเป็นตากุ้งยิงระยะเริ่มต้น จากนั้นให้ลองก้มตัวลง โน้มศีรษะให้ต่ำกว่าระดับเอวดู ถ้ารู้สึกปวดตุ๊บๆนะคะ หรือปวดมากขึ้นก็ค่อนข้างชัดเจนไว้แล้วค่ะว่าเราจะเป็นฝีที่เปลือกตาแล้ว ถ้าเราเป็นฝีที่เปลือกตาต้องไปตรวจนะคะ พวกนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้อาการมันจะเป็นมากขึ้น แล้วก็ส่งผลกับร่างกายของเราแน่นอน สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาเตือนเลยนะคะ โดยเฉพาะดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญกับร่างกายของเรามาก ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้จะเกิดอันตรายได้อย่างมากมายเลยค่ะ 2. ตาติดเชื้อไวรัส เชื้อไวรัสตัวนี้จะทำให้ปวดตามกล้ามเนื้อ การกรอกลูกตานะคะ จนรู้สึกปวดร้าวบริเวณกระบอกตาข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้างก็เป็นไปได้ ซึ่งเชื้อไวรัสนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาจจะทำให้เราปวดกระบอกตาเพียงอย่างเดียว และบางครั้งก็อาจทำให้ปวดกระบอกตาไปพร้อมๆกับการเป็นตาแดงด้วย โดยอาการจะอยู่ 1-2 อาทิตย์ ขึ้นอยู่กับการใช้สายตาหรือการกรอกตาไปมา แต่ตาก็ยังมองเห็นชัดดี พี่ปลาบอกเลยนะคะ การใช้สายตานี่สำคัญมาก โดยในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการใช้สายตาในการทำงานมากเลย การจ้องคอมพิวเตอร์ หรือว่าการที่เราเนี่ยใช้มือถือนานๆ อันเนี้ยย่อมทำให้เกิดภาวะผิดปกติได้ แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นไงคะ มือไม่สะอาดก็มาขยี้ตา หรือแม้แต่การใส่คอนแทคเลนส์ การล้างการดูแลที่ไม่สะอาดก็จะทำให้ตานี่ติดเชื้อไวรัสได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องระมัดระวังไว้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ข้อที่ 3 ปวดตาข้างใดข้างหนึ่ง พร้อมกับตาพร่ามัวลงอย่างผิดสังเกตเลยค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ เมื่อเราเอามือปิดตาข้างที่ไม่ปวด แล้วใช้ตาข้างที่ปวดมอง เราจะรู้สึกตาพร่ามัว แสดงว่าจะเป็นโรคดังต่อไปนี้คือ ม่านตาอักเสบเฉียบพลันค่ะ นอกจากจะปวดตาแล้วยังมีอาการเคืองตา ตาแดงร่วมด้วย โดยอาการปวดจะรุนแรงอย่างชัดเจน เมื่อออกไปที่แดดจัดๆแบบนี้แนะนำว่าให้รีบไปหาจักษุแพทย์ดีกว่านะคะ พี่ปลาเน้นและย้ำเลยว่าการตรวจตาด้วยจักษุแพทย์นี่จะปลอดภัยที่สุด การที่เรารักษาโดยซื้อยามาหยอดตาเองถือว่าอันตรายมากๆ และก็ที่สำคัญมากๆเลย มันจะมีผลต่อการมองเห็นของตาของเรามากเลยนะคะ เราต้องระมัดระวัง หรืออาจจะเป็นโรคต้อหินมุมปิด จะปวดตาแบบแน่นลูกตา คล้ายลูกตาจะระเบิดออกมา ตาพร่ามัวไปหมด และที่สำคัญ เวลาที่เรามองดวงไฟเราจะเห็นคล้ายกับรุ้งกินน้ำอยู่รอบดวงไฟค่ะ หากเป็นแบบนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาด เพราะโอกาสตาบอดสูงมาก อาจจะทำให้ปวดตามากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ อาการที่เราปวดตาข้างเดียว พี่ปลาเน้นเลยนะคะ อาจจะเกิดจากสายตาที่ผิดปกติ หลายคนค่ะ ที่มีสายตาที่ผิดปกติแล้วก็ไม่ได้ไปตรวจไปดูแล ปรากฏว่าเกิดยังไงคะ อาการผิดปกติมากเลยค่ะ อาการจะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย โดยการผิดปกตินี้ อาจจะเป็นข้างเดียวหรือทั้งสองข้าง แต่อาการจะเด่นข้างใดข้างหนึ่งนำมาก่อนเสมอ นอกจากจะปวดตา ตาพร่าเมื่อใช้สายตาเพ่งมองแล้ว บางคนจะรู้สึกปวดศีรษะจนคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว หากเป็นแบบนี้ให้ลองไปวัดสายตาเช็คดูนะคะ ว่าสายตาของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นอกจากนี้อาการปวดตาข้างเดียว อาจจะทำให้ประสาทตาของเราอักเสบก็ได้ค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ หลายคนมีปัญหาในเรื่องประสาทตาอักเสบโดยไม่ทราบ ไม่รู้ตัวล่วงหน้า และเป็นไงคะ ไปซื้อยาหยอดตาเอง หรือปล่อยให้ตาเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตลอด เนื่องจากเส้นประสาทตาที่จะนำความรู้สึกจากการเห็นไปสู่สมอง เกิดการอักเสบจนทำให้ตามัวปวดลูกตาลึกๆ เพียงข้างใดข้างหนึ่ง ให้ลองสังเกตด้วยการใช้มือปิดตาข้างที่ดี แล้วใช้ตาข้างที่ปวดมอง จะเห็นเงาสีน้ำตาลเป็นวงขวางอยู่ตรงกลางสายตา ยิ่งมองไปที่พื้นสีขาวจะเห็นเงาชัดเจนมาก หากมีอาการแบบนี้ก็ต้องรีบไปพบจักษุแพทย์เช่นเดียวนะคะ พี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำเลยตานี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก บางคนเนี่ยไปซื้อยามาทานเอง บางคนไปซื้อยามาหยอดเอง หรือบางคนนะคะ พี่ปลาพูดเลยว่า ไม่ได้ดูแลสายตาของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรคะ มันจะเกิดปัญหาของตามากมายเลย ทำให้มีการระบาดของโรคต่างๆที่เกี่ยวกับตา โดยเฉพาะในปัจจุบันเราก็รู้แล้วว่า มันจะมีโรคติดต่อหรือโรคติดเชื้อที่เราจะต้องระมัดระวัง ดูแลสุขภาพกันมามากๆเลยนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อหน่อยค่ะ ในเรื่องของดวงตานะคะ การปวดตาเนี่ยมันมีความสำคัญมากค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อถัดมาคือในโรคไซนัสอักเสบ เนื่องจากบางคนเป็นโรคแพ้อากาศเป็นหวัดบ่อยๆทำให้เกิดอาการไซอักเสบภายในโพรงอากาศของกระดูกรอบกระบอกตา จนปวดบริเวณไซนัสร้าวไปที่กระบอกตาข้างใดข้างหนึ่งพี่ปลาบอกเลยนะคะ คนที่มีอาการเป็นไซนัสอักเสบเนี่ยจะมีอาการที่ส่งผลไปถึงตามากเลย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองมากๆและไปตรวจ ถ้าเราเป็นไซนัสอักเสบแล้วเราปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษานะคะ พอมีอาการมากๆขึ้นจะปวดกระบอกตามากเลยค่ะพอปวดกระบอกตามากบางคนก็ที่เป็นไซนัสอักเสบก็มาทำงานไม่ได้เลยนะพี่ปลาเขามารู้สึกมันทุกข์ทรมานมาก อย่าปล่อยการเหล่านี้ไว้นะคะ มันจะมีผลต่อการมองเห็น มันจะมีผลต่อสุขภาพของเรามากมาย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แล้วเรานะคะ พี่ปลาเน้นและย้ำเลย การตรวจสุขภาพประจำปีนี้สำคัญมาก การตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยๆนะคะ 6 เดือนครั้งหรือ 1 ปีต่อครั้งก็ยังดี เพื่อที่จะเช็คว่าเรามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ ยิ่งในคนที่สูงอายุมากขึ้น การใช้ที่เราใช้สายตานานๆมันจะมีผลนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ รักสุขภาพของเรารักดวงตาของเราเพราะดวงตานี่สำคัญมากๆเลย แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชียร์พี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy Fish
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ